สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับเชอรี่เพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะเชอรี่จะพามาดูนะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า High นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปเลยนะคะ เป็นรถปลดหน่วยงานนะคะ เช็คศูนย์ทุกระยะเลยนะคะ ประวัติดีนะคะ และประกันนะคะในในส่วนของตัวโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ออกรถ ทุกออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหานะคะคันนี้ก็ตอบโจทย์นะ เพราะว่าเป็นสายประหยัดน้ำมันนะคะ สวยถึกอึดทนเลยค่ะ ตามคอนเซปต์ของ Toyota เลยนะคะ คันนี้นะคะจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียง หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ราคาตั้งขายเนี่ย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะคะ เงินเดือนนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ค่ะ ไม่ต้องใช้คนค้ำใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียว ก็สามารถออกรถคันนี้ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นปี สิบเก้า นะคะ สวยเป็นสีขาวนะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รับประกันในส่วนของตัวโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปดูในส่วนของภายในนะ คันนี้นะคะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนมาให้ด้วยนะคะ สามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ รองรับ ดี วี ดี นะคะ เอ็ม พี สาม ได้หมดเลยนะคะ คันนี้นะมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ เหมาะสำหรับมือใหม่หัดขับด้วยนะคะ เพราะว่าในส่วนของมือใหม่หัดขับนะคะ ก็รู้ๆกันอยู่นะว่าเวลาถอยหลังเนี่ยมันจะกล้ามันจะกลัวๆเนาะ ก็คือคันนี้ถ้ามีกล้องคันนี้มีมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ เวลาเราถอยหลังเนี่ยมันจะชนอะไรเนี่ยมันจะมีสัญญาณเตือนให้เรารับรู้ไว้ก่อนเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเชอรี่พาไปดูในส่วนของด้านหน้าก่อน สำหรับด้านหน้านะคะ กระจังด้านหน้านะคะ จะได้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีโลโก้นะคะ สีโครเมียมนะคะ ในส่วนของไฟด้านหน้านะคะ สวยๆใสๆนะ เป็นได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ได้ไฟ Daytime Running Light นะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ คันนี้ออปชันเนี่ยจัดเต็มแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวล้อค่ะ จะได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ ขอบ สิบหก นะ คันนี้เนี่ยในส่วนของตัวล้อแม็กเนาะไม่มีร่องรอยถลอกเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีร่องรอยเบียดฟุตบาทเนาะปียางได้เป็นปี ยี่สิบสาม ปีใหม่ๆเลยนะคะ เพิ่งปีที่แล้วเองนะคะ ในส่วนของดอกยางนะคะ ดอกสวยดอกลึกดอกเต็มแน่นอนนะคะ คันนี้เนี่ยมีกุญแจสำรองมาให้ด้วยนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างพับเก็บแบบไฟฟ้านะ มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะ ในส่วนของด้านมือจับนะคะ ได้เป็นสีโครเมียมเนาะแล้วก็ในส่วนของฟิล์มค่ะ ได้เป็นฟิล์มเดิมนะคะ จากโตโยต้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน สำหรับภายในนะคะจะได้เป็นโทนนะคะ สีดำนะแล้วก็ได้เป็นเบาะหนังนะ ตกแต่งด้วยแถบเนี่ยสีแดงนะคะคันนี้นะคะตอบโจทย์นะคะสำหรับคนสำหรับนะคะพนักงานบริษัทหรือหรือว่าตอบโจทย์สำหรับสายประหยัดน้ำมันเลยค่ะเพราะว่าคันนี้สวยถึกอึดทนนะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะ เดี๋ยวเชอรี่สตาร์ทรถให้ดูค่ะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น โลเนาะรถเนี่ยรถเนี่ยประมาณ ห้าหก ปีแล้วเนี่ยก็คือว่าการใช้งานเนี่ยน้อยจริงๆนะคะเพราะเป็นมันเป็นรถหน่วยงานนะปลดหน่วยงานนะคะแล้วก็คันนี้ เป็นรถปลดหน่วยมันเป็นรถปลดหน่วยงานนะคะเช็คศูนย์ทุกระยะเลยนะเพราะว่าเป็นรถที่เขาใช้ในราชการเนาะมันก็อาจจะเลขไมล์เนี่ยสูงนิดหน่อยนะคะแต่ว่าในระยะห้าปีหกปีเนี่ยเลขไมล์เท่านี้ถือว่าไม่ไม่เยอะนะมาเดี๋ยวเชอรี่ดูให้อ่ะเดี๋ยวเชอรี่ เปิดกล้องนี่ค่ะ เห็นไหมสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับมือใหม่หัดขับหรือว่าคนที่ถอยหลังยังไม่ค่อยเป็นนะคันนี้ก็ตอบโจทย์นะเพราะว่าเวลาเราถอยหลังเนี่ยถ้าเราจะชนหรือมันใกล้จะชนแล้วเนี่ยมันจะมีสัญญาณเตือนให้เรารับทราบก่อนนะคะคันนี้นะคะมีเครื่องเล่น ดี วี ดี นะคะ เอ็ม พี สาม นะคะสามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้เลยนะคะคันนี้ตอบโจทย์นะแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะเครื่องเสียงเนี่ยจะบอกว่าดีๆแน่นๆเลยนะคะในส่วนของแอร์ค่ะจะได้เป็นแอร์ออโต้นะคะคุ้มมากๆนะคะแล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะจะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ซี วี ที นะคะด้านข้างเนาะมีที่เก็บสัมภาระให้นิดหน่อยนะคะแล้วก็มีที่วางแก้วให้นะคะคันนี้นะคะจะได้พวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเนื้อเนียนนะคะมีโลโก้ให้ด้วยนะคะคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่หนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันโลเท่านั้นนะคะการใช้งานเนี่ยตกเท่านี้น้อยมากๆเลยนะคะในส่วนอ่ะ คันนี้นะได้เป็นปุ่ม push start มาให้ด้วยเห็นไหมคะเป็นปุ่ม push start นะแล้วก็กระจกเนี่ยด้านข้างพับไฟฟ้านะคะในส่วนของด้านข้างนะคะในส่วนของแผงประตูด้านข้างนะคะไม่มีริ้วไม่มีรอยนะกระจกสี่บานนะคะแบบไฟฟ้านะคะด้านข้างคนขับเนี่ยเป็นออโต้ นะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกัน สำหรับในห้องผู้โดยสารนะคะได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะภายในนะคะ body กว้างๆเลยค่ะภายในนะสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะเป็นรถหน่วยงานนะคะประวัติศูนย์แน่นอนนะคะออกรถได้ทุกอาชีพค่ะเครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะผ่อนเพียง หกพันเจ็ดร้อย บาทนะคะสำหรับคนที่มีเครดิตดีนะคะบริบริษัทเรานะคะมีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะคะเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะรับประกันนะคะในส่วนของตัวโครงสร้างเดิมนะคะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดทั้งสิ้นเลยค่ะข้างหลังนะได้ไฟท้ายนะคะสวยๆใสๆนะคะมีไฟทับทิมนะคะให้ซ้ายให้ขวานะมีเซ็นเซอร์ให้สองจุดด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูภายใน ห้องเครื่องสัมภาระกันค่ะ ค่ะสำหรับท้ายด้านหลังนะคะสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากเลยนะคะมีแผ่นรองให้ด้วยนะคันนี้นะเป็นแผ่นของ Toyota เลยนะคะภายในนะคะสะอาดสะอาดไม่มีการชำรุดเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านคานนะคะจะได้คานแท้คานเดิมเลยนะคะตัวเม็ดอาร์ตนะยังอยู่กับครบเรียงตัวสวยๆแบบนี้นะคะเม็ดน็อตนะไม่เคยแกะไม่เคยแงะไม่เคยถอดออกมานะคะคันนี้นะคะอาจจะมีร่องรอยถลอกตามการใช้งานนะแต่ว่าไม่มีผลนะคะถ้าใครซีเรียสนะเดี๋ยวเชอรี่เก็บงานให้นะคะคันนี้เนี่ยออปชั่นเนี่ยจัดเต็มนะคะเป็นตัวท็อปด้วยนะคะคันนี้เนี่ย ราคานี้เนาะนานๆจะได้ทีหนึ่งนะคะ ผ่อนเพียง หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะสำหรับคนที่มีเครดิตดีเนี่ยมีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นยางอะไหล่แถมมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีแม่แรงแถมมาให้ด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นตัวท็อปนะในราคาเท่านี้เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆนะคะ เป็นรถปลดหน่วยงานนะคะ เช็คศูนย์ทุกระยะประวัติดีมากๆเลยนะคะ หากใครนะคะที่กำลังมองหารถมือสองนะคะเชอรี่ก็อยากให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก หากใครนะคะมองหาตัว Vios อยู่นะคะ หรือว่าหากใครนะคะสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า นะคะ เจ็ด สอง แปด สอง นะ หรือว่าแอดไลน์ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เบอร์โทรเชอรี่นะคะก็สามารถแอดไลน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ หรือว่าทักมาสอบถามทักมาปรึกษาฟรีค่ะ เชอรี่ให้คำแนะนำทุกเคสเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ฟรีดาวน์เนาะผ่อนเจ็ดผ่อนเพียง หกพันเจ็ดร้อย เท่านั้นนะคะ สนใจติดต่อมาได้ค่ะ เดี๋ยวเชอรี่นะคะ พาไปดูในส่วนของ เครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะจะได้เป็นเครื่องยนต์นะคะเบนซิน วี วี ที ไอ นะเครื่องยนต์สี่สูบนะคะรองรับน้ำมันนะคะได้ถึง อี ยี่สิบ เลยนะคะคันนี้นะคะโครงสร้างเดิมนะคะรับประกันนะคะในส่วนของการไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะในส่วนของด้านตัวเม็ดน็อตนะคะข้างแก้มขวาเนี่ยสภาพเดิมนะคะแล้วก็น็อตเนาะไม่เคยแกะไม่เคยแงะไม่เคยไขเลยนะคะเม็ด เม็ดอาร์ตนะคะก็ยังอยู่ครบๆเลยนะคะในส่วนของคานนะคะด้านข้างหม้อน้ำนะไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำนะคะยังเดิมๆโครงสร้างเดิมนะคะจากโรงงานนะคะในส่วนของสติกเกอร์นะคะไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์มอกนะคะหรือว่าสติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะคะก็ไม่เคยแกะไม่เคยแงะนะเรียบเนียนทุกแผ่นนะคะในส่วนของคานด้านข้างหม้อน้ำข้างซ้ายนะเดิมๆค่ะไม่มีร่องรอยการบุบหรือว่ารอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะเม็ดน็อตนะยังเดิมๆเลยนะคะไม่เคยแกะไม่เคยแงะไม่เคยไขขึ้นมาเลยนะคะรับประกันนะคะในส่วนของตัวโครงสร้างเดิมนะคะบริษัทเพชรยนต์นะคะเปิดมานานถึง ยี่สิบสี่ ปีนะคะรับประกันในส่วนของตัวโครงสร้างรับประกันนะคะในส่วนของโครงสร้างเดิมนะคะหากว่าลูกค้าเนี่ยมีการซื้อไปนะคะและพบว่าคันนี้นะคะมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาเรายินดีรับซื้อคืนเต็มหน่วยเต็มจำนวนนะคะในส่วนของฝากระโปรงนะคะ รูระบายอากาศนะคะไม่รูระบายอากาศเนี่ยก็ยังรูกลมคมกริบเหมือนเดิมนะคะไม่มีรอยบุบรอยชนหนักเลยนะคะหากใครนะคะที่กำลังมองหารถมือสองนะคันนี้ก็ตอบโจทย์อีก คันนี้นะคะก็ตอบโจทย์อีกเช่นเคยนะคะคันนี้เป็นรถปลดหน่วยงานนะคะอย่างที่เชอรี่ว่าเลยนะคะประวัติดีเช็คศูนย์ทุกระยะเลยนะคะเดี๋ยวเรานะคะไปฟังในส่วนของราคาตั้งขายแล้วก็ราคาผ่อนอีกสักรอบหนึ่งค่ะ สำหรับราคาตั้งขายนะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า High คันนี้ตัวท็อปเลยนะคะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนเพียง ห หกพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถมือสองคันนี้ก็ตอบโจทย์อีกเช่นเคยนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากมาดูรถนะคะ มาดูได้ค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเขตมินบุรีค่ะ หากใครนะคะไม่สะดวกเดินทางมาเรามีบริการนะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะ ทุกที่ทุกจังหวัดเลยค่ะ แล้วก็มีบริการนะคะ ส่งรถสไลด์เนี่ยถึงหน้าบ้านท่านเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรถเข้าใหม่รถสวยๆนะคะ ผ่อนถูกๆนะคะ ได้ที่เชอรี่เพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ